โอเค center อยู่ที่มอนิเตอร์ตัวนี้ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆเราได้แนะนำตัว ให้รู้จักกันหน่อยนะครับว่าพวกเธอเหล่านี้เป็นใครชื่ออะไรนะครับ เชิญครับเริ่มจากทางนี้เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเจี๊ยบนะคะ เป็นบริวารของพญางูเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะส้มโอนะคะ เป็นบริวารของพญางูเขียวค่ะ สวัสดีค่ะลูกปลานะคะ เป็นนางพญางูเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ กัญญาณัฐเจริญชวลิตกุลแต่งตัวเป็นพญางูขาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มโอนะคะ เป็นบริวารพญางูขาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ เป็นบริวารของพญางูขาวค่ะ
โอเคครับวันนี้มีพญางูขาว